ไป
โอเคเด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้ว
กิจกรรมนี้ กิจกรรมแรกของวันนี้เรานะคะ กิจกรรมนี้ชื่อว่าปริมาณน้ำในแก้วเนี่ยเท่ากันหรือไม่
อันนี้ก็จะมีปากกาเมจิก
แต่ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะ ทำกิจกรรมเรามารู้จักกับอุปกรณ์กันก่อน อันนี้อะไรคะ
ปากกาเมจิก
ปากกา
เมจิก
เมจิกก็ได้ ไวท์บอร์ดก็ได้ โอเค มีสีแดงกับสี
ไว้บอก น้ำเงิน
สีน้ำเงินภาษาอังกฤษอะไรลูก
ลู
blue สีแดงล่ะ
เลข
เยี่ยมมาก อันนี้อะไรคะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า อันนี้เขาเรียกอะไร
น้ำ
แก้วก็ได้ถ้าภาษาเด็กๆเนาะ แต่ภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าบีเกอร์พูดสิ
เก้าเก้า บีเกอร์ บีเกอร์
ซึ่งแก้วสมมุติ นี่ เด็กๆมองเห็นเป็นแก้วเนาะ จะมีขนาดเหมือนเท่ากันไหมคะ
ไม่
ไม่เท่ากัน เหมือนกันค่ะ
เล็กไปถึงกลาง
เด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่าแก้วที่บ้าน ขนาดไม่เท่ากัน เวลาเราเทน้ำลงไป อันนึงจะดูมีนิดเดียวใช่ไหมลูก อันนึงจะเป็นยังไง
เยอะ
เยอะ
แล้วก็ใหญ่
เอาทำไมมันเป็นแบบนั้น เราจะมาพิสูจน์กัน โอเค คุณครูจะเทน้ำนะคะ ใส่ลงไปในนี้ นี่ โอเคเนาะ เดี๋ยวครูจะขีดไว้นะคะ
ว้าว
ขีดไว้ว่าน้ำมันอยู่ประมาณนี้ ไหนลองดูซิ
ขีดไหมคะ
ไหนลองดูซิว่า
เรียกเด็กน้อยดิ
เทใส่นี้มันจะเป็นยังไง
เรียกเด็กน้อยดิ
มันจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวคุณครูจะขีด
มันน้อยมากเลยอ่ะมันน้อยมากเลยอ่ะ
เป็นยังไง อันไหนสูงกว่ากันคะ
อันนี้
เดี๋ยวทดสอบอีก
อันเด็ก
โดยการเทจากอันนี้ใส่ไปในแก้วนี้
ๆล่นครับล่นครับล่นล่นเลย
เดี๋ยวดูรอยขีดก่อนนะคะ ทุกคนดูรอยขีดนะคะ อันนี้ก็จะขีดเหมือนกัน
มันต่ำกว่าเฮ้ยมันสูงมากเลยอ่ะมันสูงอ่ะมันแก้วมันน้อยเหรอ มันสูง แก้วมันน้อย
สุดท้าย ใส่ในไหนดีนะ
นิดเดียวนิดเดียว
ในโหลเนาะ
ไอ้หนูใหญ่เนี่ย
บ้านตุ้ยมีโหลปลาเนี่ยแบบเวบ้านตุ้ยมีโหลปลานะแบบนี้
แค่เนี้ย แค่เนี้ย ได้แค่อันเล็กมันใส่ได้เหรอ
น้อยไหมคะ น้อยไหม
น้อย อันนี้ผมไม่ได้อันเล็กไม่ได้
คุณครูมีคำถามแล้วค่ะ มาถามเด็ก
อะไร
ๆ เด็กๆคิดว่า น้ำในภาชนะ ใบไหน เอาใหม่ น้ำในภาชนะใด เยอะที่สุด
แก้วเล็กแก้วเล็กแก้วเล็ก
แก้วเล็ก
แก้วเล็ก มองตาเขาได้เข้ามองตา
ดูสิ
โอ้
งั้นคุณครูถามคำถามใหม่ เด็กๆคิดว่าน้ำที่คุณครูเอาไปเทมีปริมาณเท่ากันไหมคะ
แก้วไปตรงไหน แก้วตรงไหนนะไม่
เท่ากันไหมคะ
ไม่
ไม่เท่ากัน เพราะอะไรคะ เด็กๆคิดว่าเพราะอะไร ดูจากอะไร
ไม่รู้
ดูจากอะไร
แก้ว
ดูจากขีดใช่ไหม เด็กบางคนจะดูจากขีดเพื่อนดูจากขีด หนูดูจากอะไรคะ
ขี
จากขีดเหมือนกันหมดเลย หนูจะดูจากอะไร แบม จากขีดเหมือนกัน
แล้วจากเปรี้ยวล่ะ
ดังนั้นคุณครูจะบอกว่า น้ำคุณครูเทครั้งเดียวใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็เทไปเรื่อยๆ ดังนั้นน้ำอันนี้มันก็ต้องเท่ากันหมด ทุกที่ทุกภาชนะที่มันอยู่
ไข่เลย
โอเคไหมคะ แต่ทำไมมันถึงมีอันนึงอยู่ต่ำล่ะ
ไม่ใส่โกบะโม
อันนึงทำไมอยู่เกือบเต็มเลยคะครู
อันนี้อยู่ต่ำ
มีใครสงสัยไหมคะ
อยู่ตรงไหน
เป็นเพราะอะไรทำไมมันถึงบางอันอยู่ต่ำบางอันอยู่สูง เป็นเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเทในห้างน้อง
เพราะว่าอะไร พี่เบย์รู้ไหม
น้ำมันเยอะ
พี่เบย์รู้ไหม เพราะอะไร ทำไมน้ำเนี่ย น้ำเท่ากัน
แก้วมันใหญ่
เพราะอะไรนะ
มันใหญ่
อันไหนมันใหญ่
อันนั้น
ภาชนะนี้มันใหญ่ มันก็เลยอยู่ต่ำใช่ไหม
ใช่
เอาแล้วภาชนะนี้ล่ะลูก
มันสูง
มันอยู่สูงเพราะอะไร ภาชนะเป็นยังไงคะ
แก้วมันเล็ก
แก้วมันเล็ก ดังนั้นคุณครูกำลังจะบอกว่า การทดลองนี้บอกให้เราเห็นถึง น้ำเนี่ยมันก็ปริมาณเท่าๆกันแหละใช่ไหมลูก แต่ มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามอะไร
แก้ว
แก้วหรือเขาเรียกว่าภาชนะที่บรรจุ ว่าแก้วแต่ละอย่างเนี่ยจะสูงจะต่ำจะเตี้ยจะ
เล็ก
กว้างจะใหญ่จะเล็กก็แล้วแต่มันจะเปลี่ยนแปลงไปตาม
จะกลาง
ภาชนะแต่น้ำมันเท่าเดิมไหมคะ
จะกลาง ไม่
เอาถามอีกรอบน้ำเท่าเดิมไหมคะ
ไม่
ทำไมเด็กๆถึงคิดว่าน้ำไม่เท่าเดิม
เข้ามันตกใหญ่
เท
มีทั้งเล็กทั้งใหญ่
จากอันนี้อันแรกใช่ไหมคะที่ครูเท
ใช่
เดี๋ยวคุณครูจะเทกลับเข้าไป
เยอะครับ
เป็นยังไงคะ
เยอะเท่าเดิม
เป็นยังไงคะ เท่าเดิมไหม
เท่าเดิม
แสดงว่าน้ำ
ยังมีเหมือนเดิม
มีเท่าเดิมอยู่ไหมคะ
ใช่
เราได้ประเด็นแรกแล้วนะน้ำมีเท่าเดิมแต่ภาชนะ เท่ากันไหม
ไม่
ไม่ดังนั้นเราสรุปได้ว่า น้ำเนี่ยมันก็ปริมาณเท่ากันลูกแต่ที่เปลี่ยนคืออะไร
เก็บ
แก้ว มีทั้งแก้วเล็กแก้วใหญ่ดังนั้นน้ำจะเปลี่ยนไปตามรูปของภาชนะที่บรรจุโอเคไหมคะ จะเล็กจะใหญ่ขึ้นอยู่กับภาชนะที่เราบรรจุ โอเค ดังนั้นคุณครูจะให้เด็ก
ว่า
ๆวาดภาพ
มาหนูว่าไม่เป็นอ่ะ
อ่ะ วาดตามนี้ค่ะ หนูเห็นกี่ภาชนะคะ นับสิ
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง สองสามสี่วาดสี่ภาชนะตามที่เราเห็น
วาดวงกลมใช่ไหมคะ
แล้ว
วงกลมตรงไหนไม่ใช่วงกลม
วาดน้ำนี่สมมติครูเทลงไป อันนี้อยู่ประมาณเท่านี้ แก้วที่หนึ่งอยู่ประมาณเท่านี้ ก็ให้เด็กๆระบายสี
ไม่กิน
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ยแล้วที่
โอเค
วาดอะไรอะคะวาดวงกลมเหรอคะ แต่ว่า